อย่าไว้ใจคนเกาหลีบางคน สิเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟัง มีเฒ่าแก่เฒ่าแก่หนึ่งไปสร้างโรงงานใหม่นะครับ ไปสร้างโรงงานใหม่ อยู่ใกล้ๆ กันกับโรงงานแถวๆ นั่นแหละ สร้างโรงงานแล้วเรียบร้อย เอานั่นเอานี่ไปลงแล้ว พาลูกน้องไป พาลูกน้องไปอยู่เฮ็ดงาน ยังบ่ทันได้พอปีอยู่ ในระหว่างที่เฮ็ดงานอยู่หั่นน่ะ ก็จะมีเฒ่าแก่โรงงานข้างๆ กัน มาถามนั่นถามนี่ มีคนกี่คน มีคนไทยอยู่นำกันกี่คนกี่คน เอาคนไทยเฮากะประมาณว่า เพิ่นมาถามมาหยังกะสัมพันธไมตรีแม่นบ่ ก็เว้านำเพิ่นปกติเนี่ยล่ะ เพิ่นก็ถามว่ามีกันกี่คน ทำงาน มีกะมีหยังบ่จั่งซี้นะ ถาม ถามเป็นประจำเลยล่ะ ใช้คำว่าประจำ ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาในโรงงาน มาถามนั่นถามนี่ มาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ มื้อดีคืนดี ต.ม. มาลง ได้คนไทยไปเกือบหมดนะครับ เหลืออยู่คนหนึ่งที่รอดมา เพราะว่าเข้าไปลี้ในห้อง ต.ม. ถามเลยว่าอีกคนหนึ่งไปไส มันรู้ฮอดว่ามีคนกี่คนกี่คนนะ มันรู้เลยว่ามีกี่คน เอาอีกคนหนึ่งไปไส อีกคนหนึ่งไปไส เขาบอกว่าบ่รู้ บ่รู้ บ่รู้จั่งใด ฉันรู้แล้วว่ามีกี่คน พุ้นน่ะ ขนาดนั้นเด้พี่น้อง นี่ เอาไปมา อ๋อ คุณลุงข้างบ้านนั่นเอง คุณลุงข้างบ้านที่เที่ยวมาถามนั่นถามนี่ มาสอนั่นสอนี่ มาหาข้อมูล สุดท้ายแล้ว แจ้ง ตม. มาจับโรงงานข้างๆ กันนะครับ เรื่องราวแบบนี้ก็มี คือตอนนี้นะ การปราบปรามแรงงานผิดกฎหมาย ถือว่าเป็นเรื่องที่เขาเข้มข้นมาก เขาจะปราบปรามกันไปจนถึงเดือนมิถุนายนนะครับ ถือว่าอีก 3 เดือนอันตราย ที่จริงมันก็อันตรายมาตลอด มันเอากันคู่มื้อ ไม่มีวันหยุดราชการนะครับ บางคนก็จะว่า เอ้า เจ้าสิมาเว้าเฮ็ดอิหยัง เอา เว้าซื่อๆ นี่แหล้ว อยากเว้า เว้าสู่ฟังซื่อๆ นี่ ไผสิฟังก็ฟังตั๊ว ไผบ่ฟังก็สุดแท้แต่แล้ว เพราะว่ามันสิมีคนมาแซะผมอยู่เรื่อยล่ะ ผมมาเว้าในฐานะที่ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับ เนาะ อันนี้ก็เว้าสู่ฟังนะครับ พี่น้องเนาะ ว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้ เขาให้ความร่วมมือกันหมด ทั้งฝ่ายภาคประชาชน ทั้งตำรวจ ทั้ง ตม. บ่แม่นว่าจับตั้งแต่ ตม. ตำรวจก็สามารถที่จะจับได้ครับทุกมื้อนี้ แล้วประชาชนบ้านเขาก็ให้ความร่วมมือ โทรแจ้งแหล่งใดที่ชุมชนคนหลายๆ แรงงานต่างชาติหลายๆ จั่งซี้ เขาก็จะให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ อันนี้ให้ระมัดระวัง ไปอยู่ไสก็ให้อยู่มิดๆ มีๆ เข้าใจแล้วครับเนาะ ให้อยู่มิดๆ มีๆ นะครับผม นะ อย่าเอะอะโวยวาย อย่าส่งเสียงดัง ตำครกตำบักหุ่งตำแฮง เขาก็แจ้งตำรวจจับซุมื้อนี่นะ บ่แม่นเว้าเล่นเด้ มันเป็นเรื่องจริงนะครับพี่น้อง มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เฮ็ดโอก่อนครับผม หนาว